สายพันธุ์มันมีของยี่ห้อเดียวติจ้ะ
มี มีของเก็ตมีของพวกนี้แหละครับของเก็ตของ
ปัญหาเดิมครับ รอบที่แล้วไปเปลี่ยนแต่ว่าช่างนะครับใส่ผิดเบอร์ให้ เสียงดังไม่หายครับ เราก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่ เสียเงินสองรอบครับรอบนี้
เอาขั้นแรกถอดสายพานมาให้ดูก่อนเนาะ
ครับผม ก็ด้วยความที่ไม่รู้เนาะ เขาก็ แล้วก็ความไม่ ไม่ซื่อสัตย์ของร้านนะครับ
เครื่องยนต์เนี่ยมันจะมีรหัสเหมือนกันก็คือ หนึ่ง เอ็น แซด เหมือนกันเนาะ รถ วีออส เนี่ย
ครับผม
อ่าถ้าเป็นเจนแรกเนี่ยเขาจะมีสายคันเร่งอันนั้นเขาเรียกว่าเจนแรกตั้งแต่ปี ศูนย์สาม ไปถึงประมาณปี ปี ศูนย์ห้า เนาะถ้าจำไม่ผิดนะ
ครับ
อ่าพอมาปี ศูนย์หก ขึ้นมาเนี่ยไปถึงปีปี สิบสอง เนี่ยมันจะเป็นเจนสอง
อืม
อ่าสายคันเร่งเขาจะไม่มีแล้วสายพานตัวนี้มันก็จะผิดกันเนาะ
อืม โอ้ รายละเอียดเยอะมากครับ แต่ผมก็ไม่มีความรู้เท่าไหร่นะครับ ปกติมันต้องอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับ ถ้าเกิดมัน
อยู่ประมาณนี้ครับประมาณนี้ประมาณนี้ครับตึงสุดแล้วอยู่ประมาณนี้
อ๋อตึงสุดประมาณนี้
ใช่ครับเดี๋ยวไปเอาแว่นตานั้นมาก่อนตั้งแก่
นี่ครับ ตัวไดชาร์จตัวนี้นะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ผมได้ถ่ายลงไปนะครับว่ามันขาด ทีเนี้ยเขาเปลี่ยนให้ผิดเบอร์ครับท่านผู้ชม มาดูกัน
อันนี้ยี่ห้อเบนโดครับยี่ห้ออะไรก็ไม่สำคัญนะเบนโดก็โอเคอยู่ครับมันก็เหมือนเก็ตนะเนาะถูกต้องเนาะอ่า ซี พี เค นะพันพันพันสองร้อยสี่สิบ
พันสองร้อยสี่สิบ อืม
อ่าของมันจะต้องเป็นเท่าไหร่ที่ผมบอก
หนึ่งอะไรนะ
พันสองร้อยยี่สิบ
อ๋อ พันสองร้อยยี่สิบ
มันจะสั้นกว่า
อ๋อ อันนี้มันพันสอง
เออนึกออกเนาะพันสี่สิบ
พันสองสี่สิบ มันยาวกว่า
ยาวกว่า
แล้วอันนี้เขาใส่น้ำหยังจ้ะ
ก็เป็นเจนแรกที่ผมบอกเมื่อกี้นี่ไง
มันเป็นเจนแรก อันนี้เจนเจนถัดมา
อ่าอันนี้เจนสองแล้วครับรุ่นที่เป็นรุ่นที่มีสายคันเร่งเนี่ยเขาใช้รุ่นนี้แต่รุ่นที่ไม่มีสายคันเร่งเห็นไหมครับของเราไม่มีสายคันเร่งมันจะต้องใช้เบอร์พันสองร้อยยี่สิบครับ
อ๋อ อ๋อ ต้อง ต้อง โอเคครับ อันนี้เป็นความรู้
เข้าใจเนาะ
จ้ะ
ตัวนี้ที่ถูกต้องใช่ไหมครับหนึ่งสองสองศูนย์
ครับ ทีนี้อ่ะ สี่ พี เค เหมือนกันเนาะ
โอเคครับ
ตัวหน้ามันอ่ะ สี่พีเคก็คือสี่ร่อง
ครับ สี่พีเคเหมือนกัน
สี่ร่องสี่ร่องตรงเนี้ยครับผม
สี่ร่องโอเคครับ
ดูนะ เห็นไหมครับ
อ๋อยาวยาว
อ่า
ยาวกว่านิดเดียว
นิดเดียวแค่คือเบอร์เบอร์เบอร์สี่ศูนย์กับสองศูนย์ครับเนี่ยแค่เนี้ย เห็นไหมแต่เวลาเราไปใส่ในลูกลอกนี่มันสุดเลย
อืม
นะครับ เนี่ย แค่เนี้ย
นิดเดียวเอง
อ่า
อืม
ทีนี้เวลาใส่เข้าไปอ่ะดู มันจะใส่ยากนิดหนึ่งมันร้อน มุนออกไปไหมนะมุน
ครับ ขับตลอดพี่ทั้งวันเลยวันเนี้ย
ต่อวันเนาะอย่างเนาะนะแค่นั้นเอาละ
พอดีเลยพี่
เฮ้ยดีอยู่แล้วครับผมลองให้เรียบร้อย
<laughs> ไม่ตอนที่ทำแรกๆมันก็ไม่ดังมันออกมา
เอามันยังไม่ลงร่องมันเนาะ
ใช่ไหม
เวลาขันเข้าไปแล้วถ้าถ้าช่างคนที่ทำน่ะ ขันไปแล้วถ้าตึงแล้วถ้ามาอยู่ตรงนี้ถ้าตามประสบการณ์ก็คือผิดรุ่นแล้วไม่ก็ไม่ควรจะถอดออกตั้งแต่ตอนนั้นนึกออกไหมครับ
อ๋อ นั่นแหละ ผมว่า มันน่าจะอันนี้หรือเปล่า
เอาดูนะช่างเขาทำนะ เอางัดยังไงมันจะไม่เกินมาตรงนี้นะที่ผมบอกไว้แต่แรกไหมจริงไหมล่ะ
อ๋อ อ๋อครับครับถ้ามันถูกรุ่นเนาะ
อ่าเห็นไหม
โอเค
ทำยังไงมันก็จะไม่เกินจากนี่มาเนาะ แน่นๆเดี๋ยว
โอ้ต้องตึงไว้ไว้ช่วยด้วย
ครับ อ่ะก่อน เห็นไหมครับ มันจะเลยครึ่งมาหน่อยได้ที่ผมบอกไหม
แล้วนี่มันก็จะตึง
แล้วดูสายพานของพี่หย่อนไหมทีนี้
โอ้โห กดไม่ลงเลย
เออไอตอนนั้นมันยงเป็นหนังปลาไปเลย
อ่าซ้ายซ้ายก่อนนะมันกดลงเยอะมาก
อ่ะทีนี้จะสตาร์ทให้ดู
สตาร์ทเบิ่งบัดนี้
ลองสตาร์ทดูพี่
ทีนี้ถ้าอันนั้นนะถ้ามันหย่อนสมมติว่ามันหย่อนแล้วนะมันหมดแล้วใช่ไหม
ครับ
มันหมดจนสุดแล้วเวลาพี่จะตึงมันจะตึงได้อีกไหม
ไม่ได้
เออเพราะว่า เพราะว่าอะไร
มันมันมันผิดเบอร์
เออมันผิดเบอร์เพราะมันยาวไปเนาะ
ผมไม่รู้ไง
มันยาวไป มันยาวไปสองศูนย์กับสี่ศูนย์เนาะ
เออ เขาไม่ได้พูดอะไรเหมือนพี่นะ เขาไม่ได้บอกเขาปลุกปรับไปทำเลย
อ่า
ไม่ได้ให้ความรู้เหมือนพี่นะ อันนี้ขอบคุณมาก
เรา สันนิษฐานว่ามันน่าจะอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วก็เป็นไปตามอย่างนั้นแหละมันก็ <laughs> มันก็คงจะไม่รู้หรอกครับถ้ารู้มันคงจะทำตั้งแต่ตอนนั้นแล้วล่ะ
อ๋อ ต้องไป นี่แหละ ผมต้องไปถามเพราะว่ามันก็ไม่มีความรู้ไง
อ่าไอ้ตรงที่ว่ามันเร่งไม่ขึ้นเนาะเร่งไม่ขึ้นกับสายพานนี่ไม่ไม่น่าจะเกี่ยวกันครับมันเกี่ยวก็เป็นพวก air flow พวก อะไรทำไมมากกว่าเนาะเป็น
โอเคครับ
air flow ตัววัดอากาศหรือเป็นอะไรทำไมนี่อันนั้นมันเป็นอีก
อืม โอเค
อีก อีกอย่างหนึ่ง
ครับผม ขอบคุณมากพี่ ครับ